สถานการณ์ของคุณและเขา ในตอนนี้นะคะ บอกเลยว่า จากหน้าไพ่ที่อาจารย์ random ขึ้นมา เหมือนคุณทั้งสองกำลัง มีปัญหาประสบปัญหา กันอยู่นะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้าง ซีเรียสนะคะ คิดไม่ตก นะคะ แล้วก็ ปัญหาเนี่ยมันยังแก้แก้กันไม่ได้นะคะ ดูจาก energy หน้าไพ่ในใบแรกนะคะ ตอนนี้ทางฝั่งเขาอะ ก็ยังแบบดูเชิงคุณอยู่นะ ก็ยังไม่ได้ take action อะไรหาคุณสักเท่าไหร่ อาจจะมีอย่างเชิงบ้าง นะคะ แต่ดูแล้วเขาก็จะเป็นในลักษณะที่แบบ ไม่ไม่ไม่คือมันมีความนิ่งขึ้น นะคะ คุณตัวคุณอะ จะรู้สึกสัมผัสได้เลย นะคะ คุณเองก็ตอนนี้ก็แบบเครียดเบื่อเศร้าเหงาเซ็งว้าเหว คุณเองก็เป็นในลักษณะที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบคือคุณคิดอะนะว่าแบบ มันมันมีความรักแล้วมันมันไม่มีความสุขอะมันมีความรักแล้วมันไม่ได้อยู่ด้วยกันมันจะมีไปทำไม นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดนะ อืม คือปัญหามันยังมันยังแก้ไม่ได้อะนะคะปัญหาที่ที่ที่คุณทั้งสองเจอเนี่ยปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆของคนของคุณก็ได้นะคะที่มันคาราคาซัง ที่มันยืดเยื้อมา แล้วอาจารย์มองว่าคือไพ่ใบที่สองเนี่ยมันเป็นปัญหาระหว่างคุณทั้งสองคนด้วยนะ ในขณะเวลาที่คบหากันเนี่ยมันก็ขัดแย้งกันมันไม่เข้าใจกัน มันไม่ลงรอยกันหรือว่าความคิดทัศนคติมันอาจจะไม่ มันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อืม พลังงานหน้าไพ่มันจึงออกมาในรูปแบบของตอนเนี้ย ต่างฝ่ายต่าง โฟกัสที่ตัวเองอะนะคะแต่การโฟกัสที่ตัวเองก็ ไม่ได้หมายความว่า คุณ จะลืมเขาจะเลิกรักเขาและเขาเองจะลืมคุณหรือเลิกรักคุณมันไม่ใช่นะ คือต่างฝ่ายต่างแบบ อยู่ในสเปซในพื้นที่ของตัวเอง นะคะอยู่ใน safe zone พยายามที่จะนิ่งๆนะคะ ในขณะที่นิ่งๆก็ ก็คอยสอดส่องดูพฤติกรรมนะคะดูเชิงดูความเป็นไปว่า เอ้ยมันจะมีสัญญาณอะไรมาไหมหรือว่าเขาทำอะไรอยู่ นะคะประมาณนี้ แต่คุณเองอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อแล้วอ่ะ มันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ในสภาพนี้ คุณเบื่อกับปัญหาที่เกิดหรือปัญหาที่มันคาราคาซังมาเนิ่นนานแล้วมันยังไม่ได้รับการแก้ไขมันยังไม่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะคือคุณกับเขามีคอมมิชเมนต์กันแล้วแต่ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่คือเหมือนคุณต้องการความชัดเจนหรือความมั่นคงจากเขาแต่เขายังไม่สามารถที่จะให้คุณได้ในตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แม่ขอขยายไพ่ต่อเลยว่าเป็นยังไงต่อนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะไปในทิศทางใดรูปแบบใดเนาะ อืม ก็มีความเศร้าอ่ะ ตัวคุณก็ยังรู้สึกผิดหวังในตัวของเขาคนนั้นนะแล้วก็ เหมือนคุณเองก็ไม่อยากจะเสี่ยงแล้วอะนะคะกับความสัมพันธ์เนี่ยคือ มันจะคุ้มไหมถ้าเสี่ยงที่จะไปต่อ นะคะส่วนเขาเองเขาเขาก็มีความเครียดนะ นะคะเขาเครียดแต่เขาเลือกที่จะไปดื่มไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้หรือไปเฮฮาหรือไปนั่ง นั่งตามผับตามบาร์ คือไปดื่มเพื่อคลายอารมณ์ แต่ของคุณเนี่ยมันไม่ไงคุณจะเป็นในลักษณะที่แบบ คุณก็จะอยู่กับตัวเองคุณก็จะเศร้า ส้อยหงอย นะคะ คุณก็จะนอยอยู่กับตัวเองอยู่ในพื้นที่ของคุณ อาจารย์แม่สรุปให้เลยนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง โหต่างคนต่างไม่พูดความจริง ไม่กล้าที่จะแบบบอกความจริงนะ ต่างคนต่างต่างเก็บซ่อนความรู้สึก เอาไว้ เขาก็ไม่กล้าเปิดใจที่จะพูดถึงปัญหากับคุณคุณเองก็ไม่กล้าเปิดใจที่จะพูดถึงปัญหาที่มีระหว่างกัน มันมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยนะอาจารย์แม่ขอขยายไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม คำแนะนำนะคะของความสัมพันธ์ของคุณนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์แม่ขยายขึ้นมาเขาบอกว่า ให้คุณเนี่ยเลิกคิดถึงเรื่องของเขา ให้คุณเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจไปโฟกัสที่ตัวเองไปโฟกัสความสุขของตัวเองไปโฟกัสหน้าที่การงานให้คุณรักตัวเองให้มากๆเลิกเลิกคิดนะคะเลิกย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของเขาในเรื่องของความรักกับคนคนนี้นะคะแล้วก็ให้เดินทางสายกลางนะ ให้คิดเสมอว่าถ้าใช่ นะคะก็คือใช่ถ้าไม่ใช่เขาก็จะออกไปจากชีวิตคุณเองประมาณนี้นะคะนี่คือไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืมมันเป็นสิ่งที่คุณเองอาจจะอธิษฐานไว้ด้วยนะว่า ถ้า คนคนนี้เนี่ยเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเป็นความรักที่จะสุขสมหวังก็ขอให้ ชัดเจนสมหวังในเร็ววันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้เขา เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าออกไปจากชีวิตคุณมันก็เป็นสิ่งที่คุณอธิษฐานด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในพรหมลิขิตในเดสตินีของคุณนะคะวันใดวันหนึ่งคุณจะพบกับรักแท้นั่นเองนะคะแล้วก็เลิกย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องนี้รักตัวเองให้มากๆนะคะทุกคนแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ